ฮัลโหลทุกคน ว้าว โอ้โห มีแต่ตัวสวยๆทั้งนั้นเลยทุกคน นี่ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าตัวไหนมันทำอะไรได้มั่ง นี่คือเจ้าลิงชิมแปนซี เจ้าลิงสีเขียว เฮ้ย สีเหลืองหรือเปล่า โอ้ นี่คือเจ้าลิงชิมแปนซี และนี่ก็คือ elephant ช้าง ช้าง ลองหันหน้าชนกันหน่อยสิ โอ้ เฮ้ ใครจะแข็งแกร่งกว่ากันระหว่างลิงกับช้าง ระหว่างลิงกับช้าง เจอกันหน่อย เฮ้ ต่อไปเจ้า buffalo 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 ให้วิ่งนี้ในนี้ดีกว่านะ เพราะ buffalo วิ่งเร็ว buffalo วิ่งแข่งกับช้าง เอา elephant ไปเลย ช้าง ตามช้าง ช้างวิ่งตามควาย นี่ โอเค เอาไล่กันไปเลยทีละตัว ตัวไหนช้าก็ชนตูดไปเลย นี่ โอ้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 ไปไปไปไล่มันไป ไล่เจ้าไอ้ควายไปมันไม่ยอมไป นี่ไปแล้ว เอ้ยถึงกับหนีเลยนะฮะ นี่แล้วอีกตัวหนึ่งสีส้ม orange ช้างสีส้ม โอ้โห ช้างเราเยอะมากเลยทุกคน elephant เราเยอะมาก นี่เรามีช้างแมมมอสด้วยนะ2ตัว ช้างแมมมอสตัวนี้ โอ้โห สีส้มเลย เอ้ย สีเหลืองเลย orange เลยมา เจ้าแมมมอส แล้วก็มีเจ้าช้างน้อยด้วย และแมมมอสอีกตัว นี่คือเจ้าแมมมอสอีกตัวหนึ่งโอ้ช้างตัวนี้ โอ้หงายท้องไปแล้วทุกคน อ้าว เจ้าช้างน้อย นี่ช้างน้อยวิ่งไวนะทุกคน แข่งกับพี่ใหญ่ไปเลย เอาหันหน้าไปทางนู้นหน่อย โอ้โหโอเคทุกคนนะครับ วันนี้ก็ลากันไปก่อน เฮ้ยช้างตัวนี้มันเดินถอยหลังอ่ะ นี่มันเดินถอยหลัง ดูสิทุกคนมันเดินถอยหลัง เฮ้ย โอ้โหเดินไปข้างหน้ามันเดินไม่ได้มันเดินถอยหลัง ทำไมมันเดินถอยหลังวะเนี่ยดูสิ โอเคทุกคน วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน โอ้โดนเบียดไปแล้วล้มไปแล้ว1ตัว เฮ้ สวัสดีครับ